สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีวัตถุดิบนะคะ เนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหมักนะคะ ทำเป็น เบอร์เกอร์หมูนะคะ นี่เลยนะคะ วิธีทำนะคะ หมักหมูนะคะ เราได้ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ได้เอามานะคะ สไลด์นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทุบค่ะ ระหว่างนี้เราทุบกันก่อนนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทุบก่อนค่ะ นี่นะคะ เราได้ทุบหมูนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ จนครบหมดแล้วนะคะ ทั้งจานนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหมักหมูกันนะคะ นะคะ เอาหมูที่ได้นะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ เพื่อนๆล้างมือก่อนทำนะคะ อันนี้แม่นะคะ ได้จัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยตัวที่แม่ใช้นะคะ หาซื้อได้นะคะ ที่ไทยนะคะ จะมีขายนะคะ ที่บิ๊กซีค่ะ น้ำมันหอยตาหมีแพนด้านะคะ ขวดจะเป็นรูปหมีแพนด้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ อันนี้ ที่บ้านเราค่ะ ซีอิ๊วภูเขาทองนะคะ ฝาสีเขียว แต่ที่นี่เป็นภาษาจีนนะ นี่เลยใส่ลงไปค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำมันงานะคะ เพื่อความนุ่มค่ะ น้ำมันงา ใส่ไปนะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดนะคะ ความเค็มนะคะของ เอ่อ น้ำมันหอยนะคะ แม่จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ ใส่นะคะ ลงไปที่หนึ่งช้อนชานะคะ นะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เด็กๆนะคะ ทานได้ค่ะ นี่นะคะ เราจะไม่เอารสจัดมากไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาขยำเลยค่ะ คลุกนะคะ บดบดบี้บี้ค่ะ นวดมันเลยนะคะ เพื่อนๆ นวดไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะไม่หมัก ทิ้งไว้นะคะข้ามคืนนะคะ เราจะหมักไว้แค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรา ให้มันซึมเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้แค่ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็เอาออกมาทำได้เลยนะคะ เพราะว่าเนื้อหมูอะค่ะ เราได้ทุบเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะช่วยดูดซึมนะคะ ซอสปรุงรสทุกอย่างนะคะ ได้ไวมากๆ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราจะไปใส่ตู้เย็นไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมา ทอดกันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่เบอร์เกอร์ค่ะ เอาไปหมักในตู้เย็นก่อนนะคะ ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวออกมาเจอกันค่ะ นี่นะคะ เนื้อหมูที่เราได้หมักไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ เอาออกมาเลยค่ะ แล้วก็เตรียมนะคะ นี่คือเกล็ดขนมปังค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอาไข่หนึ่งฟองนะคะ ตอกลงไปนะคะ คลุกเคล้ากับเนื้อหมูเลยค่ะ นี่นะคะ เอาไข่มาแล้วนะคะ ค่ะ ขยำเลยค่ะ ให้เนื้อหมูกับไข่นะคะ เข้ากันค่ะ ตัวไข่นะคะจะไปเคลือบเนื้อหมูนะคะ ให้ไปเกาะนะคะกับ อันนี้ค่ะ เกล็ดขนมปังนะคะ จะได้ไม่หลุดไม่รุ่ยนะคะ แบบนี้นะ นี่เลย ใส่ไปแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังตั้งกระทะนะคะ รอน้ำมันนะคะ มาค่ะ น้ำมันนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูนะคะ ที่เราคลุกกับไข่เมื่อสักครู่นะคะ เอามาคลุกกับเกล็ดขนมปังให้ทั่วเลยค่ะ ตบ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 นะคะ วันนี้แม่จะไม่เอาเกล็ดขนมปังหนาเท่าไหร่นะคะ เพราะเราจะไปใส่เบอร์เกอร์เนาะ เบอร์เกอร์ก็เป็นแป้งอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องไปกินเยอะค่ะ พวกแป้งนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาหมูนะคะ ลงกระทะค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ระหว่างที่เอาหมูนะคะ ชิ้นแรกใส่ลงไปแล้วก็มา ทำแผ่นที่สองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำ เบอร์เกอร์สองชิ้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คนละชิ้น เดี๋ยวเราทอดแค่สองชิ้นค่ะ เดี๋ยวหมูที่เหลือนะคะ เราก็จะใส่กล่องนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เวลาทอดนะคะ ให้หมูนะคะ สุกทีละด้านนะคะ นี่เลย อันนี้คือชิ้นแรกนะคะ ที่เราได้ทอดไป นี่ชิ้นที่สองนะคะ ยังไม่ได้ที่ ทอดให้เหลืองทีละด้านนะคะ เพื่อนๆ ระหว่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่ได้แพ็คหมูนะคะ ไว้ในกล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้เย็นนะคะ เก็บไว้นะคะ ยามที่เด็กๆนะคะ อยากทานนะคะ ก็เอาออกมาได้เลยค่ะ ค่อยๆทอดดูสีไปนะคะ อย่าให้เกรียมมากค่ะ โอเค พลิกกลับด้านนะคะ ชิ้นที่สอง ค่อยๆทอดไปค่ะ นี่นะคะ ทอดพอเหลืองแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาพักน้ำมันค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ โอเค นี่นะคะ เหลืองแค่นี้พอนะคะ นี่เลย อีกชิ้นหนึ่งก็ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ เอาเหลืองแค่นี้พอค่ะเพื่อนๆ เอามาพักนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่นะคะ หมูเราได้เอาพักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขนมปังนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ขนมปังไว้สำหรับทำเบอร์เกอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นครึ่งค่ะ เอาออกมาสองชิ้นนะคะ โอเค ที่เหลือเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอามาหั่นครึ่งกันนะคะ โดยใช้มีดนะคะ ไปเรื่อยนะคะ หั่นค่ะ นี่นะคะ หั่นออกมาแล้วแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราใช้มีดไปเรื่อยนะคะ ขนมปังของเราจะหั่นออกมาง่ายดายแบบนี้นะคะ แล้วก็สวยไม่แตกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทาเนยนะคะ แล้วก็เอาไปลงกระทะกันค่ะ นี่นะคะ ขนมปังได้ทาเนยนะคะ แล้วเราก็จะเอามาย่างกับกระทะนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เพื่อนๆร้อนมือนะคะ ก็ใช้ที่คีบได้ค่ะ นี่พลิกดูนะคะ ให้มันได้สีเหลืองนะคะ โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้นะ ชิ้นนี้ใกล้ได้แล้วนะคะ ด้านนี้ลงนะคะ พอให้เหลืองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกค่ะ แล้วก็มาเตรียมชีสแผ่นนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ ชั้นแรกนะคะ แล้วก็ชั้นบนค่ะ นี่นะคะ ตัวแรกออกมาแล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะชีสใส่กันค่ะ นี่นะคะ ชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาชีสใส่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมูนะคะ มาใส่ตามเลยค่ะ หมูมาใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยผักสลัดนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ลงไป อุ้ยแม่ว่าจะเอาชีสใส่ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ชีสใส่ไปนะคะ ชั้นที่สองค่ะ ตามด้วยผักสลัดนะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้นะคะ ผักสลัดนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตามด้วยขนมปังนะคะ นี่เลยค่ะ ปิดไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เท่ากับหนึ่งชิ้นนะคะ หุยร้อนนะคะ ดูด้านข้างนะ วันนี้มะเขือเทศไม่มีนะคะ มะเขือเทศหมดค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่จานค่ะ แล้วก็ทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชิ้นนี้นะคะ แม่จะใส่มายองเนสนะคะ ไปข้างบนด้วยนะคะ เพราะว่าพี่อ้วน สั่งมานะคะ บอกว่าให้ใส่มายองเนสไปให้เลย นี่ ใส่ไปเยอะๆค่ะ เด็กๆบ้านนี้ชอบกินนะคะ นี่ค่ะ ปิดด้วยขนมปังนะคะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวออกไปจัดเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ ยกทั้งถาดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้แม่หยิบไปตะกี้นะคะ หลุดเลย นี่นะคะ เบอร์เกอร์หมูทอดนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราก็นี่นะคะ จะเอาไปจัดเสิร์ฟให้เด็กๆเลยค่ะ มีคลิปหน้านะคะ แม่จะเอามาให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ